สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert สาม กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้เรายังอยู่ในอีเวนต์ เอฟ ที ดับเบิลยู ครั้งที่ แปดสิบสาม เช่นเดิมนะฮะ โดยที่วันนี้เราอยู่กันในอารอบ ชิงชนะเลิศนะฮะแต่ว่าผมจำไม่ได้ว่าเขาใช้ชื่อรอบว่า Final หรือว่ารอบ Championship อะไรประมาณนั้นนะฮะ แต่ว่าเอาเป็นว่ามันคือรอบชิงชนะเลิศแล้วกันฮะ ซึ่งในวันนี้นะเราอยู่กับคุณสกีห้าเจ็ดหนึ่งนะฮะ เป็นโซเวียตสีม่วงที่ฝั่งขวาบนนะครับ สู้กับคุณ สี่เก้าสองห้า นะฮะ เป็นโซเวียตเช่นกันแต่เป็นสีเขียวที่ฝั่งซ้ายล่างนะฮะ อ่า อยู่ใน map Industrial Strength นะครับผมในตาแรกนี้นะ ซึ่ง ในรอบนี้นะฮะ รอบชิงชนะเลิศเนี่ย เขาจะแข่งกันอ่า best of seven นะฮะ ก็คือใครได้สี่แต้มก่อนชนะนะฮะ แล้วตรงนี้โอ้ฝั่งสีเขียวกด ใช้ skill พร้อมกันสองตัวอย่างนี้เลยนะฮะ มันไม่ได้นะ โอเค จังหวะ เรียบร้อยครับ ต้องเข้าไปแลกเลือดนะ อุ้ยแลกเลือดไม่ได้แลกเลือด อือหือโอเค สลับกันเรียบร้อยครับ แตกนะฮะ อือหือ กลายเป็นฝั่งสีม่วงนะที่ชนะ โอ้โห เหลือเชื่อนะ อ่ะ นั่นแหละฮะ ก็คือ best of seven นะ คะแนนดีที่สุดจากทั้งหมด เจ็ด รอบนะฮะ ซึ่งก็หมายความว่า ใครได้สี่แต้มก่อนชนะนะฮะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ audio โอเค ประมาณนี้นะฮะ อืม แต่ว่าตาแรกนี้ก็มาดูกันนะว่าใครจะได้แต้มนำขึ้นไปก่อนนะฮะ จะเป็นสีม่วงหรือสีเขียวนะ เป็นโซเวียต mirror match เช่นเดิมนะ เพราะว่าคนที่ เข้ารอบส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นผู้เล่นโซเวียตกันทั้งนั้นเลยนะฮะอืมสำหรับอีเวนต์นี้นะฮะ อ่าโอเค ตอนนี้ฝั่งสีม่วงและสีเขียวยึดบ่อน้ำมันไปได้แล้วนะฮะ ตรงนี้เข้าประจำการในตึกเลยนะ ฝั่งสีม่วงก็เช่นกันนะฮะ คุ้มกัน อ่าตัวบ่อน้ำมันนะฮะ จริงๆนี่ทำไปเพื่อเปิด map นะอ่ามีทหารอยู่แค่คนเดียวนะ ฝั่งสีเขียวว่าไงอ่าเช่นกันฮะ โอเค หลังละหนึ่งคน โอ้ ตรงนี้มีสองคนนะ คือ อ่ามาดูกันต่อไปนะ ตอนนี้ฝั่งสี โอ้โห เอางี้เลยครับสีเขียว สร้างโรงรถหน้าบ้านอย่างนี้เลยนะ โอ้โห พ้นแนวเนินเขาออกมาด้วยนะเนี่ย อันตรายอยู่นะเนี่ย คือมันโผล่ออกมา ผมว่ามันออกมาหน้าบ้านเยอะเกินไปนะ มันเสี่ยงต่อการถูกทำลายนะฮะ อ่ะ แต่ว่าตอนนี้ tech tier สองเข้ามาแล้วนะฮะ super reactor สร้างเสร็จแล้วนะครับ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินว่าไง เออทุยไม่ใช่สีน้ำเงิน ฝั่งสีม่วงนะฮะ ก็สร้างโรงรถมาแล้วนะ เปิดเป็น Seeker ออกมาก่อนเลยนะฮะ ตัวแรกนะครับ แต่ตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีเขียวโดนแมงมุมเข้า โอ้โห เรียบร้อยครับ จังหวะนี้ ยิงใส่กันเลย ยังไงครับ มายิงแมงมุมฝั่งสีเขียวแตกไปแล้วนะ ผมว่า Seeker สีเขียวเนี่ยยังไงก็แตกนะฮะ จังหวะนี้ โอ้โห เรียบร้อย เอาแล้วมี Hammer เข้ามาแจมด้วยนะฮะ อือหือ อย่างดุเดือด เอ้า ฝั่งสีม่วงส่งแมงมุมเข้าไปนะฮะ โอ้เธอโดนเซอร์ไพรส์นะฮะ Sickle แตกปุ๊บนี่มีแมงมุม spawn ออกมาเลยนะฮะ แต่ตรงนี้ว่าไงฮะ ใครจะแตกก่อนครับผม อือหือ แต่ว่าฝั่งสีเขียวเนี่ยเขา regen เลือดได้เนาะ เพราะว่าเขายึดเอ่อโรงรถนะฮะ อ่า เอ๊ะ มันสามารถทน damage ของแมงมุมได้เลยนะฮะเนี่ย เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลย อ้าว แล้วตรงนี้ก็ stun กันไป stun กันมาไปไหนไม่ได้นะเนี่ย อือหือ เรียบร้อย อ่ะ แต่ว่าไงครับ ฝั่งสีม่วง แมงมุมออกมาณจุดนี้นะฮะ อือหือ เรียบร้อย เอ้า สีม่วงยึดโรงรถไปแล้วนะฮะ อ่ะ แล้วรถถังคันนี้ว่าไงครับ ก็โดน damage นะฮะ โอ้ regen ไม่ได้แล้วนะ เสียดายจังนะฮะ อืม แล้ว Sickle ฝั่งสีเขียวมาช้าไปนะฮะ โห สั่งยิงทิ้งเลยนะครับเนี่ย ไม่ยึดแล้วนะฮะ ยิงทิ้งเลยนะครับ เพราะถ้าหากว่าตัวเองยึดเนี่ย มันก็มีโอกาสที่ฝั่งตรงข้ามเขาจะมายึดอีกนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ทำลายทิ้งไปเลยนะ อ่า จะได้ไม่ต้องมีใครได้รับผลประโยชน์อะไรประมาณนั้นนะ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีเขียวพับ เอ็ม ซี วี ลงน้ำมาที่ฝั่งนี้นะฮะ จะทำการขยายฐานนะ ดูทรงแล้ว ใช่ไหมเอ่ย ตรงนี้นะแหม ส่วนฝั่งสีม่วง เอ็ม ซี วี ก็มาตรงนี้นะ ขยายฐานมาณจุดนี้แล้วนะ แต่ว่าฝั่งสีเขียวต้องรีบกางนะครับ ถ้าไม่กางนี่แมงมุมเข้าไปนะ เรียบร้อยครับ โดน stun แล้วนะ อือหือ ค่อยๆขยับเข้าไปทีละนิดแล้วก็เข้าไปแล้วนะ เรียบร้อยครับ กางไม่ได้ด้วยนะฮะ เอ็ม ซี วี ที่โดนแมงมุมเข้าไปสิงอยู่นะฮะ มันไม่สามารถที่จะกางเป็น construction yard ได้นะฮะ แล้วก็ไม่มีอะไรมาเคลียร์ด้วยนะฮะ ไม่มีอะไรมาเคลียร์จริงๆนะฮะ เพราะว่าต้องใช้หุ่นซ่อมแซมนะ ซึ่งมันอยู่กับอ่า Crusher Crane นะ อืม แต่ว่าจริงๆ ตอนนี้ เอ็ม ซี วี ก็คือ <laughs> เคลื่อนที่ไม่ได้แล้วนะ ตกเป็นเป้านิ่งนะฮะ เรียบร้อยครับ จี จี ครับ อ่า ว่าไงฮะ จังหวะนี้ฝั่งสีเขียวเขาจะเล่นยังไงเอ่ย โอ้ ส่ง Sickle โดดเข้ามานะ รถเก็บแร่เปิดเกราะนะครับ แล้วก็วิ่งออกแบบชิวๆนะฮะ ตรงนี้ โอ้โห แลกเลือดกันนะฮะ อื้อหือ มีสีม่วงเข้ามา เอ่อ หมายถึงว่า Sickle ของสีม่วงเข้ามาช่วยยิงนะฮะเนี่ย แตกแน่นอนครับฝั่งสีเขียวตรงนี้นะฮะ โอ้โห ต่างฝ่ายต่างดูดซึ่งกันและกัน แต่คิดว่าฝั่งสีเขียวน่าจะไม่ไหวนะ เพราะว่าเขามี อ่า สีม่วงเขามี Sickle ช่วยยิงอยู่นะฮะ อ่า เรียบร้อยครับผม ส่วน เอ็ม ซี วี ตรงนี้ก็ยังอยู่นะ ไปไหนไม่ได้นะครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห แล้วฝั่งสีเขียวเขาจะแก้ทางยังไงล่ะเนี่ย จังหวะนี้สร้าง เอ็ม ซี วี คันใหม่เลยนะฮะ โอ้โห ยอมเสียเวลาและเสียทรัพยากรเลยนะฮะ เอ็ม ซี วี คันหนึ่งนี้มันราคาตั้ง ห้าพัน นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่า ใช่ครับ ห้าพัน นะฮะ ในเกมภาคสามนี้ แล้วตอนนี้ฝั่งสีม่วงเปิด เอ่อ เทคสนามบินนะฮะ กำลังสร้างอยู่เลยนะครับ อย่างชิลเลยนะ ฝั่งสีม่วง โอ้โห แล้วตรงนี้ เอ็ม ซี วี ก็ยังไม่ได้ไปไหนนะ เลือดก็ลดเรื่อยๆนะฮะ อ่า โอเค อีกสักพักนะฮะ กว่ามันจะพังนะครับ เอ็ม ซี วี เลือดมันเยอะนะฮะ น่าจะเยอะที่สุดในเกมแล้วมั้ง หมายถึงเกมปกตินะฮะ ไอ้พวกแบบโหมดเนื้อเรื่องมี unit พิเศษนี่ไม่นับนะ อ่า ตรงนี้ว่าครับ อ้าว ฝั่งสีม่วงพับ เอ็ม ซี วี แล้วนะ ไปไหนเอ่ย ลงน้ำนะ อาจจะขยายก็ได้นะ ขยายฐาน อ้อมมาตรงนี้ แล้วก็ขึ้นบก แล้วก็ลงน้ำอีกรอบนะฮะ ดูทรงใช่แล้วนะ <laughs> อ่ะ ยังไงล่ะครับ ตอนนี้ฝั่งสีเขียว เลือดยังเหลืองอยู่นะฮะ อีกสักพักก็น่าจะแดงนะ อืม ถ้าเลือดแดงแล้วเนี่ย สภาพมันก็จะยับเยินหน่อยนะ อ่า ตอนนี้ฝั่งสีเขียวมาณจุดนี้ โอ้โห ยังพยายามสร้าง Hammer ออกมาต่อสู้อยู่นะ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีม่วงนี่เขามี Twin Blade แล้วนะฮะ แล้วตอนนี้ Sickle โดนแมงมุมเข้าสิงด้วยนะ สองตัว เรียบร้อยครับ ไม่น่ารอดนะฮะ เรียบร้อยแตกไปนะฮะ Terror Drone ออกมา ออกมาอีกนะฮะ ตรงนี้ว่าไงครับ Hammer โดนไประเบิดตุ้มนะฮะ แล้วแมงมุมก็แตกไปตามนะฮะ แตกตามไปครับ พูดผิดขออภัยนะฮะ อ่า drop ดาวเทียมลงมาตรงนี้ทำ damage ไปได้ครึ่งหลอดโดยประมาณนะฮะ ส่วนตรงนี้ฝั่งสีม่วงก็ขยายฐานอย่างชิวๆเลยนะฮะ เอ็ม ซี วี คันนี้นี่ก็ไม่รอดแล้วแน่นอนนะฮะ ว่าแต่เมื่อกี้ผมเห็นเขาสร้างมาอีกคันนึงมันอยู่ไหนอะ อ๋อ อยู่นี่นะฮะ Construction Yard ลานก่อสร้างอยู่ตรงนี้นี่เองนะ และในขณะเดียวกันตอนนี้ฝั่งสีเขียวบุกเข้าไปแล้วนะ ด้วย Hammer สองคันนะ มี Bullfrog เอามาคุ้มกันภัยทางอากาศด้วยนะหนึ่งคัน พยายามที่จะเจาะกำแพงเข้าไปนะ ณ จุดนี้ฝั่งสีม่วงก็สร้าง Hammer ออกมาอีกหนึ่งคันนะ มีโรงทหารกำลังมาด้วยนะครับ แต่ตอนนี้สีม่วงเงินหมดนะฮะ เศรษฐกิจฝืดเคืองนะฮะ อื้อหือ สร้างโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยังไงต่อครับ <coughs> ยังไงต่อฮะ โอ้โห รู้แต่ว่า Hammer ตรงนี้อย่างดุเดือดเลยนะฮะ อื้อหือ ยังไงครับ ฝั่งสีม่วง โอ้โห ดูด คุณจะดูดทำไมครับ มันยังไงก็ตายอยู่ดีนะฮะ พังอยู่ดี เรียบร้อยครับ ตรงนี้แมงมุมวิ่งมาแล้วนะฮะ สองตัวเข้าไปหนึ่ง เข้าไปสอง โอ้โห เข้า อ่า Bullfrog ด้วยนะฮะ จังหวะนี้ Tesla Trooper ออกมาแล้วครับ เรียบร้อยฮะ ฝั่งสีเขียว สี่เก้าสองห้า กดยอมแพ้ไปแล้วนะฮะ บอกว่าสู้ไม่ไหวนะฮะ เจอ Tesla Trooper นี่ไง มันกดใช้ อ่า เขากดใช้ skill พอดีเลยนะ ฝั่งสีม่วง นั่นแหละฮะ เป็น skill ที่ อ่า จะทำการ stun unit ยานเกราะที่อยู่ในรัศมีนะ แคบๆประมาณนั่นแหละ เออ นะ ก็คือทำอะไรไม่ได้เลยนะ เคลื่อนที่ก็ไม่ได้ โจมตีก็ไม่ได้ ใช้ความสามารถก็ไม่ได้นะ อืม แต่สรุปสุดท้ายฝั่งสีเขียวก็ได้กดยอมแพ้ไปนะ ทำให้คุณสกีห้าเจ็ดหนึ่งนี้ได้คะแนนขึ้นนำไปก่อนหนึ่งแต้มนะ อือหือ ไหนดูทรัพยากรสิ อื้อหือ สุดท้ายแล้วฝั่งสีม่วงก็นำอยู่ดีนะฮะ โอเคครับ ไปที่เกมต่อไปกันได้เลยนะฮะ เอามาต่อกันในตาที่สองนะฮะ คราวนี้อยู่ใน map Snow Plow นะฮะ โดยที่คุณสกีห้าเจ็ดหนึ่งนะฮะ อยู่ที่ฝั่งล่างนะฮะ ส่วนคุณสี่เก้าสองห้าอยู่ฝั่งบนนะฮะ อ่า มาดูกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตาที่แล้วนี่ก็ฝั่งสีเขียวคุณสี่เก้าสองห้านี่ก็ใช่ไหมวะ ใช่นะ สี่เก้าสองห้านะ ก็แพ้ไปนะ สรุปตอนนี้คะแนนตามอยู่ศูนย์ต่อหนึ่งนะ สีม่วงคะแนนนำไปหนึ่งแต้มแล้วนะฮะ โอเค อ่ะ ตอนนี้ฝั่งสีม่วงส่ง หมีและ Engineer ออกไปนะ ส่งหมีไปคุ้มกัน Engineer แต่รู้สึกว่าหมีเนี่ยจะวิ่งนำไปแล้วนะ ตรงนี้มีอยู่ตัวหนึ่งนะฮะ อยู่ ว่ายน้ำอยู่ตรงนี้นะ อื้อหือ ตัวจมลงไปแล้ว <laughs> จมทรายด้วยนะเนี่ย อ่ะ ว่ายังไงครับ Engineer สักพักก็คงได้เข้าไปนะ ส่วนฝั่งสีเขียวก็เช่นกันนะ ตรงนี้ อ้าว <coughs> ส่งหมีมาให้โดนตบตายนะฮะ เรียบร้อยนะครับ โอ้โห ส่วน Engineer คนนี้ก็ค่อยๆวิ่งมานะ น่าจะวิ่งเร็วสุดในชีวิตของเขาแล้วนะ อื้อหือ แต่ดูทรงแล้วเป็นโมเดลแบบเป็นชายที่แบบร่างกายค่อนข้างจะอ้วนท้วมนะ อืม ไม่ค่อยเหมาะที่จะเป็น Engineer สำหรับ ทางการทหารสักเท่าไหร่นะ เออ พวกทหารช่างแหละ แต่ก็ช่างมันเถอะ <laughs> นะฮะ อ่ะ ตรงนี้ ฝั่งสีเขียวค่อยๆขยายมาแล้วนะฮะ โอ้โห ใช้วิธีการขยายฐานลงน้ำอย่างรวดเร็วนะ ฝั่งสีม่วงก็เช่นกันนะครับ ไม่ยอมน้อยหน้า แต่การขยายฐานลงมาแบบนี้เนี่ยต้องระวังนะฮะ ต้องเผื่อพื้นที่สร้างโรงเก็บแร่ไว้นะจุดนี้นะ และตอนนี้ฝั่งสีเขียวก็ ส่งทหารเกณฑ์วิ่งมานะ ปาระเบิดขวดอัดเข้าไปแล้วนะฮะ อื้อหือ และยังไงล่ะครับ จังหวะนี้ฝั่งสีม่วงก็ต้องกดซ่อมเลยนะ ซ่อมไซต์ก่อสร้างนะ ไม่ให้มันพังนะ Sickle มาแล้วนะครับ จากฝั่งสีม่วงนะ ตอนนี้ก็โดนระเบิดขวดสแปมอัดเข้าไปนะ อย่างเดือดเลยนะครับ ฝั่งสีม่วงส่งทหารเกณฑ์เข้าไปยิง อื้อหือ เจอหมีเข้ามา คำรามทีเดียว stun ทั้งฝูงนะ ตายสิครับลักษณะนี้ยังไงก็ไม่รอดนะฮะ โอ้โห แล้วตรงนี้มี คนติดดาวแล้วคนหนึ่งนะ อื้อหือ พอติดดาวแล้ว unit เนี่ยมันจะ regen เลือดได้เองนะ อ่า ส่วนตรงนี้ฝั่งสีม่วงก็สร้าง Sickle ออกมาใหม่นะฮะ แล้ว เอ็ม ซี วี ก็หายไป อ๋อ พับเก็บมาบนนี้น่าจะมาขยายฐานบริเวณนี้นะฮะ แต่ตรงนี้เนี่ยกำลังดูเดือดเลยนะฮะ ฝั่งสีม่วงเขาจะแก้เกมนะครับ อุ้ย แต่ว่าเขามี Sickle อยู่นะฮะ อย่าง เดือดเลยนะ Sickle นี่ก็เป็น unit ที่ มีป้อมปืนทั้งหมดสามป้อมนะ สามารถยิง unit ได้มากกว่าหนึ่ง อืม นั่นแหละ สามารถยิง อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ โจมตีเป้าหมายได้มากกว่าหนึ่งเป้าหมายในเวลาเดียวกันนะ ถ้าหากว่าใช้แบบถูกต้องนะ อ่า เอ๊ะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันก็ชอบโฟกัสป้อมปืนไปที่จุดเดียวนะ <laughs> ตรงนี้เอาโดดมาแล้วฮะ เอาโดดข้ามหัวกันเพื่ออะไรครับเนี่ย super reactor กำลังมานะ จากฝั่งสีเขียว ตอนนี้สีม่วงเดินทางมาถึงโรงเก็บแร่แล้วนะ จะโดดเข้าไปหรือไม่ โอเค มีการย้ายหนึ่งตัวมา น่าจะมาจุดนี้นะ เอ้ย เอ้า ฮะ รถเก็บแร่หาย หายไปได้เช่นไร หายไปได้อย่างไร หายไปไหนครับ เป็นไปไม่ได้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ฝั่งสีม่วงเขาไม่ได้เข้ามาบุกนี่ก่อนหน้านี้ แล้วหายไปไหนอะ อย่าบอกนะครับว่าดึงหนี What ยังไงครับเนี่ยงงเลยนะฮะ อ่ะ แต่เอาเป็นว่าฝั่งสีม่วงก็โดดเข้ามาแล้วก็ไม่เจอใครนะ ต้องโดดออกไปนะครับ โอเคมายิงแมงมุมเรียบร้อยครับ สกัดไว้ได้นะ ถ้าสกัดแมงมุมไม่ได้เนี่ย Sickle นี่เสีย อ่า หมายถึงว่าพังแน่ๆนะฮะ อาจจะเสียเปรียบได้เลยนะ ฝั่งสีม่วง ตอนนี้มีอยู่สองตัวก็โอเคนะ สีเขียวโดดเข้าไปหนึ่งตัวนะฮะ คุ้มกันรถเก็บแร่นะฮะ อย่างที่เห็นนี้เลยนะ แล้วมันก็เข้าไปแล้วมันก็ทำ body block ด้วยนะ ทำให้รถเก็บแร่ต้องแบบ นี่แหละฮะ ต้องเลี้ยวหลบเลี้ยวไปทางอื่นนะ มันทำให้การส่งแร่เนี่ยมันล่าช้าไปนิดนึงนะ โอเค ตรงนี้ว่าไงฮะ ยิงกำแพงนะครับ เอาให้พังนะฮะ ณ จุดนี้ โอ้ ตอนนี้ อ๋อ Sickle มัน โอ้ หันป้อมปืนทั้งสามไปยิงกำแพงเลยนะเนี่ย <laughs> โอเค ตอนนี้ Hammer มาแล้วนะครับ เอามาเคลียร์ Sickle โดยเฉพาะเลยนะ หน่วยต่อต้านยานเกราะนะ anti armor tank นะฮะ แล้วก็ตูมในที่สุดนะ ไม่มีแมงมุมออกมาด้วยนะ อ่า Terror Drone Surprise มันก็ เป็น Top Secret Protocol ที่สุ่มเกิดนะฮะ ตัวแมงมุมเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่า ยานพาหนะที่ถูกทำลายทุกคันเนี่ย มันจะ spawn แมงมุมออกมานะ อ่า นั่นแหละครับ ก็ต้องวัดดวงกันเอานะฮะ อ่า ตรงนี้ว่าไงฮะ สีม่วง โอ้ แมงมุมสองตัวอยู่ตรงนี้ แล้วโรงเก็บแร่เขาไม่สร้างใหม่เหรอ เสียดายจัง โอเค สีม่วง โอ้โห ขึ้นสนามบินอย่างไวเลยนะ จังหวะนี้ ไม่ยอมปล่อยให้โอกาสหลุดรอดไปนะฮะ อ่า เดี๋ยวว่ายังไงครับ Twin Blade ออกมาแล้ว ก็ยังไม่ส่งออกไป แต่ว่าส่ง Hammer ออกไปก่อนนะ ไปดูดนะครับผม อันนี้อะไรวะเนี่ย Sentry Gun Tesla Coil กำลังมานะฮะ อือหือ แต่เขาไม่ยิง Tesla Coil เขามาดูดเลือด Sentry Gun ก่อนนะ จังหวะนี้ อือหือ ก็โดนยิงเข้าไป เอาโดนดูดมาจากฝั่งนี้ด้วย เอ้ย ฝั่งสีโอ้สีม่วงดูด รถถังพวกเดียวกันนะ เพราะคิดว่ายังไงก็แตกแน่ๆนะ จะไม่ยอมให้มันแตกแบบเสียเปล่านะ โอ้ my god แต่คันนี้แตกแบบเสียเปล่าเลยนะ โดน Tesla Coil ยิงทีเดียวบึ้มเลยนะฮะ เพราะว่าเลือดมันน้อยอยู่แล้วนะ โอเค แมงมุม แตกไปอีกหนึ่งตัวนะ ตอนนี้ Twin Blade มาแล้วสามลำนะครับ ฝั่งสีเขียวจะยังไงครับ Bullfrog ออกมาไม่ทันนะ ฝั่งสีม่วงมีมา มาจากทางนี้อีกนะฮะ เรียบร้อยครับ โอ้โห ออกไม่ได้ ผมว่าต้อง จี จี แล้วสีเขียว ไม่น่าไหวนะ โอ้ สีม่วงเนี่ยเขาเล่นดีมากเลยนะ มีการแบบแยกกองทัพเป็น อือหือ อ่า สอง สองทัพนะฮะ เอาทัพหนึ่งมาล่ออีกทัพหนึ่งเข้านะ เรียบร้อยครับ ฝั่งสีเขียวไม่ไหวนะ ขนาด drop ดาวเทียมลงมาแล้วนะฮะ ดาวเทียมชน Twin Blade ร่วงไปหนึ่งลำนะฮะ จังหวะเมื่อกี้ เป็นภาพที่หาค่อนข้างยากนะฮะ อ่า แต่ว่าสุดท้ายแล้วฝั่งสีเขียวก็ได้กดยอมแพ้ไปนะ ทำให้คุณสกีห้าเจ็ดหนึ่งได้คะแนนนำขึ้นไปเป็น สองต่อศูนย์ แล้วนะ ณ จุดนี้นะครับ อ่า สิ่งก่อสร้างทรัพยากร ไปครับสีม่วงก็นำอีกแล้วนะฮะโอเคไปที่เกมต่อไปกันได้เลยนะครับ อ่ามาต่อกันในตาที่สามนะฮะอยู่ใน map Temple Prime นะครับผมโดยที่ คุณสกีห้าเจ็ดหนึ่งนะฮะอยู่ที่ฝั่งซ้ายนะส่วนสี่เก้าสองห้านะครับอยู่ฝั่งขวานะฮะ อ่าตอนนี้ก็คะแนนตามหลังเขาอยู่ศูนย์ต่อสองนะฮะมาดูกันนะฮะว่าตานี้เขาจะ อืม ได้แต้มขึ้นมาไหมนะฮะอ่า <coughs> แต่ว่าผมจะไม่ spoil นะว่าตาไหนใครชนะนะฮะอ่าไม่ spoil นะไม่ spoil ค่อยๆดูติดตามกันดูไปนะอืมถ้าผมพูดไปเลย spoil มันก็ไม่สนุกนะฮะอ่า อืมแต่เป็นว่าผมบอกแค่ว่าคู่นี้เล่น best of seven นะใครได้สี่แต้มก่อนก็ชนะนะฮะ ซึ่งดูจากรูปการแล้วฝั่งสีม่วงก็อาจจะมีโอกาสได้ชนะนะฮะ <laughs> เพราะว่าเขาชนะมาสองรอบแล้วนะแต่ก็ไม่แน่นะฮะ ฝั่งสีเขียวอาจจะพลิกมาชนะก็ได้นะในตานี้ นะครับเราก็มาดูกันนะฮะโอเค Engineer วิ่งมาตรงนี้มาเจอหมีโอ้โหแล้วฝั่งสีอือสีม่วงก็มาเช่นกันโอ้โหจิตใจตรงกันนะ โดยไม่ได้นัดหมายนะครับโดนคำรามไปสองตัวเรียบร้อยครับตรงนี้กดไปอีกเรียบร้อยครับตรงอื้อวิ่งผ่านเฉยๆ โอ้โหสรุป บ่อน้ำมันแห่งนี้ได้ตกเป็นของฝั่งสีม่วงนะ อืมเพราะฝั่งสีเขียวเข้ามายึดไม่ได้นะโอเคส่งเข้าบ้านโอ้เรียบร้อย แล้วยังไงครับมีทหารเกณฑ์เข้าไปอีกนะ อืมจังหวะนี้ โอ้โห หมีก็วิ่งผ่านแบบ คุณไม่ สนใจมาเลยนะฮะ ตรงนี้ไว้ฮะ Engineer ออกมาไม่มีทหารคุ้มกันโอเคเอาเข้าบ้านอีกรอบเพราะว่าฝั่งสีม่วงเขาลงมานะฮะ ยังไงฮะโอ้โห เรียบร้อยเอารอดไปได้หนึ่งตัว จบเลยครับจังหวะนี้ <coughs> แต่ว่าบ่อน้ำมันข้างล่างนี้ไม่มีคนยึดนะ อ่า โอเคฝั่งสีม่วงเคลื่อนทัพออกมาแล้วนะฮะสีม่วงน่าจะยึดได้นะฮะ ดูทรงแล้วแต่ว่าตรงนี้อาจจะเสียให้สีเขียว ผมว่าใช่อะแมงมุมสีเขียวมาเลยครับเรียบร้อยครับหมีชะตาขาดนะฮะ ชัดเจนนะครับ ในที่สุดนะครับมองซ้ายมองขวาเดินเข้าเรียบร้อยฮะทาสีใหม่นะครับเปลี่ยนสีธงด้วยนะฮะ อ่า <laughs> ใน community ผู้เล่นชาวไทยเนี่ยเขาจะชอบเรียกว่าช่างทาสีนะเขาไม่เรียกว่าวิศวกรสักเท่าไหร่หรอกนะฮะ <laughs> มันเป็นชื่อเล่นนะอืม ชื่อเล่นของพวก engineer นะเพราะว่าพอยึดปุ๊บนี่สีสิ่งก่อสร้างมันก็เปลี่ยนไงเออมันก็เลยกลายเป็นมุกตลกในวงการไปนะฮะ อืม แต่ว่าสุดท้ายแล้วฝั่งสีม่วงก็ได้นะฮะอืมได้บ่อนี้ไปในที่สุดนะฮะและตอนนี้ว่าไงครับ โรง รถมาแล้วนะฮะส่วนทหารสี่คนนี้ถือระเบิดขวดวิ่งกลับบ้านนะฮะ อย่างสบายใจนะครับผมอืม โอเคสลับไปใช้ ปืนไรเฟิลเช่นเดิมนะฮะ Construction Yard ยังอยู่นะครับโอ้โห คราวนี้ฝั่งสีเขียวขอเล่นสนามบินบ้างนะฮะแต่ว่าจะประสบผลสำเร็จไหมก็ต้องมาดูกันนะฮะ อ่า สนามบินแล้วก็มี super reactor โอเคครับ อ่า copter Twin Blade เนี่ยมาแน่นอนนะฮะ ไม่ต้องสืบนะครับ ส่วนฝั่งสีม่วงว่าไงฮะ โอเค ก็เท่านี้นะ แล้ว เอ็ม ซี วี อยู่ไหนอะ อยู่นี่นะครับ ค่อยๆวิ่งมานะ อย่างช้าๆนะครับ เพราะว่านี่เป็นความเร็วสูงสุดที่ทำได้แล้วนะฮะ อ่า ขึ้นมาบนนี้ต่อนะครับ มากางไว้ณจุดนี้เลยนะ โอ้โห ได้ว่าไงครับ ฝั่งสีม่วงบุกโจมตีแล้วนะฮะ ด้วย Sickle Hammer แล้วก็แมงมุมอีกสองตัวนะ มาเจอ stun ตรงนี้อีกแล้วว่าไงฮะ ตรงนี้เป็น Tesla Coil ต้องยิงทิ้งแล้วนะ Tesla Coil เอ่อ ในภาคนี้นี่ยิงแรงมากนะฮะ อ่า ยิงแรงกว่าภาคสองอีกนะ อืม แต่ว่าเทียบกับภาคหนึ่งแล้วนี่ อันนี้ผมไม่รู้นะ ผมไม่ได้ไปศึกษาภาคหนึ่งอย่างเต็มที่นะ แต่ว่าคิดว่าในอนาคตเดี๋ยวเดี๋ยวไปศึกษานะ อาจจะเอา Red Alert หนึ่งมา cast นะฮะ ดูก่อนนะ ดูก่อน แต่ว่า Red Alert สองนี่อาจจะต้องเว้นไว้ก่อนนะ เพราะว่าผมไม่มีเวลาจริงๆนะ อืม แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีม่วงนี่ทำลายกำแพงเข้ามาได้แล้วฮะ ยิงอะไรครับ ยิง Sickle ก่อนเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีเขียวเขามี Twin Blade ออกมาแล้วนะฮะ ลำแรกนะฮะ โอ้ไม่ใช่ลำแรกครับ ลำที่สามนะ ทุยลิ้นพันกัน โอเค แตกแน่นอนนะฝั่งสีม่วง บึ้มเรียบร้อย เอายังไม่บึ้มอีกนะ โอเค บึ้มแล้วครับ <laughs> อือ ส่วนตรงนี้ Sickle วิ่งฝ่าดงกระสุน เฮ้ย เดี๋ยวนะ ฝั่งสีม่วงเขามีอยู่แค่นี้เหรอ มันจะไหวเหรอฮะเนี่ย ไม่น่าไหวนะฮะ เออ โอเค ตรงนี้ว่าไง Twin Blade มาอีกหนึ่งลำนะฮะ อ๋อ อย่างชิวเลยครับ ลงไปเรียบร้อยครับ แตกตู้มนะฮะ อือหือ อ่า ส่วนตรงนี้ก็ฝั่งสีเขียวก็บินมานะครับ โปรยกระสุนปืนกับจรวดนะฮะ อัดเข้าไปที่บ่อน้ำมันแล้ว โอ้โห Bullfrog มาสามคัน ยังไงก็ต้องออกนะฮะ Twin Blade มันสู้ไม่ไหวอยู่แล้วนะฮะ มีแค่ห้าลำเองนะ แล้วประเด็นคือ Bullfrog เนี่ยมันยิงกระจายด้วยนะ แต่ว่า Twin Blade เนี่ยมันชอบ อ่า อยู่รวมกันเป็น เป็นฝูงบินเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะ อืม เหมือนกับฝูง Mutalisk นะฮะ อ่า นั่นแหละครับ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีม่วง อู้ เครื่องบินมิกมาแล้วครับ เรียบร้อยครับ จี จี ฮะ Twin Blade ไม่น่ารอดนะฮะ เออ ร่วงไปหนึ่งแล้วนะ ร่วงไปสองนะครับ ตรงนี้ว่าไงฮะ ลำที่สาม อื้อหือ แตกแน่นอนฮะ จังหวะนี้เข้าประชิดเลยนะครับ เครื่องบินมิกของสีม่วง โอ้โห แต่ว่าสีม่วงนี่คือ เออ เอาใหม่ พูดผิด คือเครื่องบินมิกเนี่ยมัน speed มันเร็วกว่า Twin Blade อยู่แล้วนะฮะ แล้วคันนี้ลำนี้ว่าไงครับ เอาหางลง ร่วงหมดนะฮะ ทั้งห้าลำเลยนะครับ เรียบร้อย แล้วตรงนี้มาขยายฐานด้วยนะ ฝั่งสีเขียว มันจะทันไหมล่ะฮะ จังหวะนี้ โอ้โห แล้วสนามบินอยู่ไหนไม่ทราบ รู้แต่ว่า เอ็ม ซี วี สีม่วงอยู่ตรงนี้นะฮะ เย้ย โอเค โรงเก็บแร่กำลังมานะฮะ อ่า ส่วนตรงนี้ว่ายังไงครับ แมงมุมมาอีกนะฮะ สองตัว อืม ผมรู้สึกว่าแมตช์นี้นี่ เป็นแมตช์ที่ผู้เล่นทั้งสองท่านนี่ใช้แมงมุมบ่อยมากเลยนะ โดยเฉพาะฝั่งสีม่วงนะฮะ แต่ว่าฝั่งสีม่วงนี่เขาใช้ดีนะ แบบมีประสิทธิภาพมากๆเลยนะ skill การควบคุมนะฮะ การ micro unit เยี่ยมมากเลยนะ อ่า แล้วตอนนี้ ฝั่งสีม่วงนะฮะ เอา Twin Blade รับตัวเอ่อ Hammer ขึ้นบนฟ้าแล้วนะ แล้วยังไงครับ จะไปปล่อยตรงไหนครับเนี่ย ปล่อยลงน้ำก็ไม่ได้ด้วยนะ โอเค แต่ว่าตรงนี้ฝั่งสีเขียวมาแล้วนะ รู้สึกว่าในวิหารนี้น่าจะมีทหารอยู่แค่คนเดียวนะ ใช่ไหมเอ่ย ใช่นะฮะ โอ้ ตรงนี้ เอ้า มี Cash Bounty ตั้งค่าหัวแล้ว โอเค Terror Drone Surprise ก็มีแล้วเช่นกัน ยังไงก็ต้องมีนะ Terror Drone Surprise ตรงนี้ เอ้า หึอะไรร่วง เครื่องบินมิกเหรอ โอเค ฝั่งสีเขียวเล่นเล่นทุย โอ้ยเล่นพันกัน ขออภัยนะ สีเขียวเล่นมิกนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีม่วงลักลอบ เอา Hammer มาส่งลงณจุดนี้นะครับ เอามายิงสู้กับ Sickle เลยนะ โดยที่มี Twin Blade คอย support damage ด้วยนะ เรียบร้อยครับ แล้วสุดท้ายรถเก็บแร่ก็ต้องออกมานะ แต่ว่าฝั่งสีม่วงนี่เขา มี Twin Blade อยู่นะ สามารถ วิ่งตามยิงได้นะ มีเครื่องบินมิกบินมาคุ้มกันด้วยนะฮะ ไม่รอดแน่นอนครับ จังหวะนี้ แมงมุม โอ้โห ลอยอยู่กลางน้ำอีกนะฮะ ตรงนี้ว่าไงครับ drop ดาวเทียมลงมา มันไม่โดนอะไรเลยนะนะ อ่าส่วนตรงนี้นะครับเครื่องบินมิกเข้ามาเจอ Bullfrog สอยบึมนะฮะ อีกนิดเดียวก็จะรอดอยู่แล้วนะฮะ โอ้โห บินเข้ามาให้เขาสอยเล่นเฉยๆนะเนี่ย ตรงนี้ไว้ฮะ รถเก็บแร่โอ้โห แตกแน่นอนฮะ โดน stun ไปสักขนาดนี้ ตกเป็นเป้านิ่ง ทำอะไรไม่ได้แล้วฮะ จี จี เรียบร้อยครับ ตูมนะฮะ อ่า รับตัวขึ้นอีกครั้งนะฮะ จะไปปล่อยตรงไหนก็ไม่ทราบนะ แต่ว่าตอนนี้เอาวิหารเกือบจะพังแล้วนะฮะ โอเค ทหารก็ต้องออกมานะ ส่วนตรงนี้ว่าครับ ยิง ยิงทหารเกณฑ์มาสเกลนะ โดนเหยียบตายเรียบร้อยครับผม อ่า ล้อตีนตะขาบนะฮะ มันเหยียบทหารได้นะ อืม แล้วตรงนี้ว่ายังไง รถเก็บแร่แตกไปอีกหนึ่งคันนะฮะ โอ้โห ป่วนใช้ได้เลยนะ อืม การใช้ Twin Blade ในการยกตัว อ่า ยานเกราะภาคพื้นดินเนี่ย ไม่ค่อยได้เห็นนะ อืม แล้วตรงนี้ว่ายังไง ฝั่งสีเขียวก็ โอ้โห แก้แค้นนะ ส่ง Hammer เข้ามาบ้างนะฮะ ยิงรถกับแร่บึ้มไปแล้วนะครับ เจอแมงมุมเข้าด้วยนะฮะ เรียบร้อยครับ โอ้โห แล้วดูดเลยนะ คันนี้ก็จะได้เป็น อ่า Hammer สองกระบอกนะฮะ มาแล้วครับ แล้วโมเดลมันก็ซ้อนกันด้วยนะ ตรงนี้ว่าไงครับ อือฝั่งสีเขียวบอกไม่ไหวแล้วนะ ต้องส่งมาอย่างนี้แล้วนะครับ โอ้โห ศึกใหญ่เลยนะ จังหวะนี้ เอา เอ็ม ซี วี มาไล่เหยียบด้วยนะฮะ อือแล้ว เอ็ม ซี วี ก็โดนแมงมุมเข้าด้วยนะฮะ แล้วฝั่งสี ม่วงโอเค แมงมุมมาแล้วนะฮะ ว่าไง จะเอามาช็อตใครครับ ไม่ทราบนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีม่วงนี่ดูดอย่างเยอะเลยนะฮะ โอ้โห แล้วมาช็อตเอา เอ็ม ซี วี ด้วยนะฮะ ช็อต เอ็ม ซี วี ก็ stun ไปนะฮะ เรียบร้อยครับ สีเขียว บุกไม่ได้สักทีนะฮะ ก็ได้กดยอมแพ้ไปอีกครั้งหนึ่งนะ ในนาทีที่เก้านะฮะ ว้าว เดือดสุดๆเลยนะฮะ ฝั่งสีเขียวนี่เหมือนกับว่าทุ่มกำลังมา เขาเรียกว่าอะไรครับ เอา ทุ่มกำลังมาให้ให้ให้เสียเล่นนะ ให้ตายเล่นนะประมาณนั้น โอ้โห ไม่น่าเลยนะ อุตส่าห์พับ เอ็ม ซี วี มาไล่เหยียบ Hammer แล้วนะ แต่เผอิญว่าฝั่งสีม่วงเนี่ยเขามีกองทัพที่เยอะกว่านะ สามารถเคาน์เตอร์ได้นะ จบเกมครับผม สรุปตอนนี้คุณสกีห้าเจ็ดหนึ่งคะแนนนำขึ้นไปเป็นสามต่อศูนย์แล้วนะฮะ สิ่งก่อสร้าง โอเค ก็ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นนะฮะ ส่วนทรัพยากรอันนี้นี่น่าสนใจนะ โอ้ สีม่วงนำอยู่แล้วนะฮะ ก็ไม่น่าแปลกใจนะครับผม โอเคครับ ไปที่เกมต่อไปกันได้เลยนะฮะ ตาที่สี่นะฮะ คราวนี้อยู่ใน map Cabana Republic นะฮะ คุณสกีห้าเจ็ดหนึ่งอยู่ที่ฝั่งซ้ายนะฮะ ส่วนคุณสี่เก้าสองห้าอยู่ที่ฝั่งขวานะครับผม อ่า อาจจะเรียกได้ว่าเกมนี้เป็นศึกตัดสินนะ เพราะว่าตอนนี้ฝั่งสีม่วงในคะแนนนำขึ้นไปเป็นสามต่อศูนย์แล้วนะฮะ หมายความว่า ตานี้ถ้าหากว่า เขาชนะอีกเนี่ยก็คือจบเกมเลยนะ เขาจะได้เป็นแชมป์ในอีเวนต์ เอฟ ที ดับเบิลยู ครั้งที่ แปดสิบสาม เลยนะฮะ อ่า แต่ก็มาดูกันฮะ ไม่แน่นะครับ ฝั่งสีเขียวอาจจะชนะก็ได้นะ ถ้าสีเขียวชนะก็จะเป็น สามหนึ่ง นะ ก็ต้องไป เล่นกันอีกตาหนึ่งนะฮะ อ่า ก็มาดูกันต่อไปนะครับ อืม โอเค ต่อไปที่ เอ่อ ฝั่งสีเขียวนะ เล่น Reactor or Refinery แล้วก็ต่อไปที่ War Factory นะฮะ ขึ้นโรงรถอย่างรวดเร็วนะฮะ อ่า การขึ้นเทคโรงรถในเกมภาคสามเนี่ยไม่จำเป็นต้องขึ้นโรงทหารก่อนนะ อ่า คือคุณสร้างโรงเก็บแร่มันก็ต่อไปได้เลยนะ อ่า ส่วนตรงนี้ฝั่งสีม่วง โอ้โห ใช้วิธีการสร้าง Crusher Crane ก่อนนะฮะ เพื่อที่จะได้สร้างสิ่งก่อสร้างได้โดยที่ไม่ต้องใช้ เอ็ม ซี วี นะฮะ แต่ตอนนี้ โรงทหารมาแล้วนะครับ ตามมาด้วย Super Reactor นะครับ อย่างเร็วเลยนะฮะ ฝั่งสีม่วง อาจจะเล่นเกมเร็วก็ได้นะ โอ้โห สร้างทหารสร้างหมีออกมาแล้วก็ขายทิ้งนะฮะ อืม ทหารที่ว่านี้ก็รู้สึกว่าน่าจะมีแต่ทหารช่างนะฮะ Engineer แหละ Combat Engineer นะฮะ วิศวกรการรบนะฮะ อืม <coughs> ขออภัยนะครับ และตรงนี้ ก็วิ่งเข้าไปที่บ่อน้ำมันได้แล้วนะฮะ อ่า ทาสีใหม่ด้วยนะ เปลี่ยนสีธงด้วยนะครับ สุดยอดมากเลยนะ คือแล้วตรงนี้ว่าไง เอ้ย สีเขียว โอ้โห สีเขียวส่งแมงมุมมาเดือดทุย ส่งแมงมุมมาอย่างรวดเร็วเลยนะ อื้อหือ จังหวะนี้เหมือนว่าฝั่งสีม่วงรู้นะว่าสีเขียวอาจจะเล่นแมงมุมแบบแมงมุมรัชนะฮะ เขาก็เลยสร้าง Crusher Crane กันไว้เลยนะ จะได้สร้างสิ่งก่อสร้างได้นะ โดยที่ไม่ต้องใช้ เอ็ม ซี วี นะ อย่างที่บอกไปนะครับ ตอนนี้ว่าไงฮะ สีม่วงส่งหมีลงน้ำมาเปิดแมป ตรงนี้สีเขียว โอ้โห มา อื้อหือ เอางี้เลยครับ Stingray เลยเหรอ อย่างไวเลยนะ โอ้ ท่าเรืออยู่นี่ด้วยนะ ขาย เอ็ม ซี วี ทิ้งด้วยนะครับผม โอ้ my gosh ว่าไงครับ Combat Engineer มาแล้วนะฮะ น่าจะเอามายึดบ่อน้ำมันตรงนี้แหละ แต่ว่ามาดูกันนะฮะว่าฝั่งสี ม่วงเนี่ยเขาจะเล่นยังไงครับ เขาเล่น Twin Blade นะฮะ โอ้โห เป็นอะไรที่คือ เอ่อ เรียกได้ว่าเหนือความคาดหมายอยู่นะฮะ ฝั่งสีเขียวนี่ก็ จริงๆสีเขียวนี่ควรที่จะคิดได้อยู่แล้วนะ <laughs> โอเค อ่ะ อ่า คิดได้อยู่แล้วนะฮะ เขาออก Bullfrog มาแล้วนะ เพียงแค่เขาสร้าง Stingray ออกมาก่อนแค่นั้นเองนะ อืม Bullfrog สองคัน ฝั่งสีม่วงจะว่ายังไงฮะ สีม่วงอาจจะต้อง สร้างกองทัพให้เยอะกว่านี้สักหน่อยนะฮะ ตรงนี้เรียบร้อยครับ แตกไปแล้วนะฮะ โอ้โห มี Crusher Crane คอยซ่อมก็จริงนะ แต่ว่ามันสู้ damage ต่อ เอ่อ สู้ damage ที่ทำโดย Bullfrog ไม่ไหวนะ ยังไงก็ต้องหนีนะครับ ไม่ทันแล้วฮะ ร่วงไปหนึ่งนะฮะ โอ้โห พูดยังไม่ทันขาดคำเลยนะฮะ ร่วงไปแล้ว เหลือหนึ่งลำนะจุดนี้นะ Stingray ต้องเอาชีวิตรอดให้ได้แล้วเว้ยครับ Twin Blade แตกกลางอากาศไปอีกหนึ่งลำนะฮะ โอ้โห อย่างเดือดเลยฮะ คือตอนนี้นี่ฝั่งสีเขียวนี่คือกะเผด็จศึกอย่างเร็วเลยนะ เพราะว่าปล่อยไว้ไม่ได้นะ ถ้าไม่งั้นฝั่งสีม่วงจะ ชนะ โอเค ตอนนี้สีม่วงชนะนะฮะ เอ้า ได้ยังไงครับเนี่ย เอางงเลย จังหวะนี้ โอ้โห อืม รู้แต่ว่าเขาน่าจะคิดว่ายังไงยังไงก็เจาะไม่ได้อยู่แล้วนะ ก็เลยยอมแพ้ไปสักยังจะดีกว่านะ เพราะว่าถึงจะมี Bullfrog กับ Stingray ก็ตามนะ แต่ว่าฝั่งสีม่วงนี่ เขามี Crusher Crane คอยสร้างอยู่เนาะ เอ็ม ซี วี ก็มีอยู่นะ สรุปนะฮะ เอาง่ายๆเลยคือฝั่งสีเขียวก็กดยอมแพ้ไปนั่นแหละฮะ ทำให้คุณสกีห้าเจ็ดหนึ่งนะฮะ ชนะไปด้วยคะแนน สี่ต่อศูนย์ นะครับ ได้ขึ้นเป็นแชมป์ในอีเวนต์ เอฟ ที ดับเบิลยู ครั้งที่ ครั้งที่ แปดสิบสาม นะฮะ อ่า ยินดีด้วยนะครับผม โอ้โห อ่า มาดูกันนะ สิ่งก่อสร้างก็แทบไม่มีอะไรเลยนะ ทรัพยากรฝั่งสีม่วงนำโด่งเลยนะ เพราะว่าเขายึดบ่อน้ำมันได้นะ แต่ว่าจำนวน unit นี้เป็นอะไรที่ค่อนข้าง ขัดใจนิดหนึ่งนะ อ่า แต่ว่าสุดท้ายแล้วฝั่งสีม่วงก็ชนะแหละฮะ ได้เป็นแชมป์ไปนะฮะ โอเค อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ